สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้การงานการเงินของท่านราบรื่นคล่องตัวดีไหมและความรักของท่านเป็นยังไงบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้อง บอก อย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษถ้าท่านมีปัญหาที่คาราคาซังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สัปดาห์นี้ท่านจะแก้ไขได้ค่ะ ปัญหามีทางแก้ทางออก แต่ว่า ปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่จะเกิดขึ้น มันจะมีใครบางคนนำความอึดอัดลำบากใจมาให้กับท่าน และเป็นเรื่องที่ท่านนั้นไม่อยากจะรับรู้แต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ มันโดยเฉพาะคนใกล้ชิดนะ อาจจะเป็นคนที่บ้าน หรือคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของท่าน มีคนทำให้ท่านอึดอัดใจ มีคนทำให้ท่านแอบหงุดหงิดโมโหลึกๆนะคะ ท่านเป็นคนที่เด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเก็บความรู้สึกเก่งสัปดาห์นี้ เป็นคนที่ใจร้อนหงุดหงิดโมโหง่ายมาก แต่จะควบคุมตัวเองได้ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะมีสติ แต่สิ่งที่จะหนีไม่พ้นก็คือว่ามีคนทำให้อึดอัดใจ มีคนนำความลำบากใจมาให้ ท่านใดที่ทำงานประจำ หรือท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ทำพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการติดต่อผู้คน สัปดาห์นี้เตรียมรับแรงกระทบด้านนี้ได้เลยนะคะ และข้อดีก็คือว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังแหละอ่ะต่อมานะคะ ท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะ ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวอะไรก็ตาม ข่าวนั้นจะเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นรอคอยคำตอบจากลูกค้า ที่จะซื้อออเดอร์ รับออเดอร์ตามจำนวนที่เขาได้คุยเอาไว้กับท่าน หรือบางท่าน สัมภาษณ์งานเอาไว้และกำลังรอคอยอ่ะท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับงานนะคะ ถ้าคาดหวังสิ่งใด ตั้งใจทำอะไรก็ตามและจะต้องสำเร็จในรอบสัปดาห์นี้ สิ่งนั้นจะสำเร็จค่ะ ท่านจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการทำงาน แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องสัมผัสอย่างแน่นอนก็คือ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ รับราชการ จะมีคนทำให้ท่านนั้น เกิดความรู้สึกอึดอัดใจ หรือเกิดเรื่องคาดไม่ถึงเกี่ยวกับการทำงาน มีงานผิดพลาด โดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึง ฉะนั้นการทำงานของท่านนะคะ ท่านจะต้องทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมนิดหนึ่งในรอบสัปดาห์นี้ ถ้าท่านมีความระมัดระวังเรื่องนี้ได้ ก็ถือว่าผ่านฉลุย หลายท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานเพิ่มหรืออาจจะเป็นพบช่องทางการลงทุนหรือขยับขยายต่อยอดธุรกิจ ขยับขยายร้านค้าก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ลุยให้เต็มที่ค่ะ มีข่าวดีเรื่องงานคาดหวังสิ่งใดจะประสบความสำเร็จแต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ อย่าประมาทนะ เพราะว่าคนรอบข้างมักจะนำปัญหามาให้กับท่าน ต่อมานะคะ ชาวในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุน ลัคนาราศีเมษขออภัยนะคะพลาดจนได้นะ พูดผิดจนได้เชียวอ่าชาวลัคนาราศีเมษการเงินของท่านในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ บางท่านกำลังตัดสินใจที่จะนำเงินไปลงทุนกับช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านนั้นอยากจะลงทุนนะคะสำหรับนักลงทุนนะ หรือบางท่านถ้าท่านกำลังตั้งใจว่าอยากจะยื่นเพื่อขอกู้ซื้อบ้านซื้อรถ ท่านก็จะ ได้ลงมือทำอย่างแน่นอนในรอบในรอบสัปดาห์นี้คือตั้งใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านและรถ นะคะ ท่านจะได้ดำเนินการนะ การยื่นเอกสารต่างๆก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ค่อยมีปัญหารอคอยแค่คำตอบเท่านั้น หรือถ้าท่านกำลังรอคอยคำตอบเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆนะคะ ก็จะมีข่าวนั้นเข้ามาในรอบสัปดาห์นี้ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ เป็นคนที่มีวาจาโดดเด่น พูดจาเป็นเงินเป็นทองถึงได้บอกว่าท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ท่านจะมีโชคลาภด้านการ ขาย ได้รับออเดอร์เพิ่ม หรือไม่ก็บางวันเจอลูกค้าใจดี อ่ะอยู่ๆก็มาอุดหนุนสินค้าทีละเยอะๆ ขายอาหารนี่โอกาสสูงมากที่ท่านจะเจอลูกค้าลักษณะนี้นะคะ ในบริษัทในที่ทำงานอาจจะมีใครบางคนโชคดีเลี้ยงอาหารเพื่อนอ่ะสั่งน้ำทีละเยอะๆ สมมุติท่านขายน้ำชงนะ หรือบางท่านขายอาหาร ตามสั่งอ่ะอยู่ๆมีลูกค้ามาสั่งอาหารทีละเยอะๆ ยังไงก็เก็บค่ามัดจำนิดนึงนะคะ ยุคนี้สมัยนี้ไว้ใจคนยากนะ เก็บค่ามัดจำในจำนวนเยอะๆ ถ้ามีใครก็ตามมาออเดอร์ สินค้าของท่านล่วงหน้านะคะ อย่าไว้ใจลูกค้ามาก เพราะว่าอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะ จะมีคนทำให้ท่านหงุดหงิดหัวร้อนหรือไม่ก็อึดอัดใจทั้งเรื่องงานเรื่องเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่ามีดวงได้เงินพิเศษมีโชคลาภด้านการเงินค่ะพูดคุยเจรจาต่อรองสำเร็จยื่นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จนะคะท่านใดที่อยากจะขอผ่อนผันหนี้สินหรือว่าอยากจะพูดคุยขอกู้ขอยืมเงินจากใครสัปดาห์นี้ทำได้เลยค่ะเพราะว่าท่านเป็นคนที่วาจาเด่นพูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อนะคะลุยให้เต็มที่นะถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงละได้ไหมเพราะว่าอาจจะมี สองสาม วันเสี่ยงโชคจากบ้านซ้ายบ้านขวานะคะเสี่ยงโชคจากต่างประเทศอะไรประมาณนั้นนะคะก็พอมีโอกาสได้ลุ้นแต่ว่าเงินที่ท่านจะได้หลักๆนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้คำนี้ได้เลยนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ มาจากงานค่ะ มาจากความสามารถมาจากไอเดียของท่านฉะนั้นถ้าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ เอาพอหอมปากหอมคอก็พอพอถ้าได้มาก็เอาพอได้ ซื้อขนมอะไรประมาณนั้นนะคะอย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเพราะว่าเงินที่ท่านจะได้นะคะจะมาจาก อย่างที่บอกที่เอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นการลงมือทำและอย่าใจดีกับคนมากระวังถูกหลอก ระวังถูกหลอกลวงเรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินนะคะ ก็ ให้หลีกเลี่ยงซะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านเป็นคนที่ใจดีเกินไป โดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดถ้าท่านได้ไว้ใจใครนี่ท่านจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเกินร้อยด้วยซ้ำช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินจากท่านให้ท่านระมัดระวังสิ่งนี้ให้มากๆนะคะ โดยภาพรวมแล้วมีเงินใช้จ่ายคล่องมือ ท่านใดที่ทำงานประจำรับราชการไม่มีไรไม่ได้ มีอาชีพเสริมไม่ได้รับจ็อบไม่ได้รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำก็ยังคงหมุนเงินได้และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายนะคะ จะให้การช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองจะมีผู้ชายคอย support หนุนหลัง หรือไม่ก็จะมีผู้ชายนำงานมาให้นำเงินมาให้ ในเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านนั้น ยังยุ่งยุ่งอยู่แต่กับการทำงานนะคะ ขลุกอยู่แต่กับงานไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้สำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ในช่วงสัปดาห์นี้รักใคร่กันดีนะแต่ไม่ค่อยจะหวานแหววคือพูดคุยกันปกติทั่วไปนะคะไม่ค่อยมีอารมณ์สวีทหวานกันมากเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวท่านเองก็มีเรื่องให้คิดอาจจะลืมอาอาจจะไม่มีเวลาได้พูดคุยกับคู่ครองมากนักหรือไม่ก็คู่ครองคนรักของท่านงานยุ่งออกบ้านเช้ากลับบ้านดึกอ่ะท่านนอนละเขาเข้าบ้านหรือไม่ก็ท่านยังไม่ตื่นเขาออกจากบ้านนะคะแต่โดยภาพรวมไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ